ตอนนี้เวลา6 โมงเช้า
60606โอ้เลขสวย
<laughs> ณ ร้านอาหารเช้าที่วังสะพุง
ร้านอาหารบ้านย่า
คุณแม่ถามว่ามาแต่เช้าจังเลย เพราะว่าหลานยังบ่พร้อม แล้วเราก็ไม่นั่งกดดันคุณแม่
เคยมากินอยู่นี่เมื่อ2 ปีที่แล้วถ้าผมจำบ่ผิด
เจ้ามาหยัง
เอากับมาน้ำกันน้ำหมู่เจ้านี่แหละ
บอก
หมู่เธอจำบ่ได้เลิกจากงาน อยู่วังสะพุงนี่ละ
มากับไผแน่
สามคนเนี่ย <laughs> ตั้งแต่รถไอ้วิ่งปลายแดงนี่พุ่นนะ
<laughs> เออเออเอาโอเคแต่ตอนนี้เรารอก่อนนะคะสั่งอาหารไปแล้ว รอก่อน มาแล้ว อุ้ยไข่กระทะ
สุกใครเอาสุกฉันเอาสุก
เอาไม่สุก
ไม่สุกอันนี้
เอา ฮ้อนด้วยนี่ อือ โอ
มัน้บานบานหรือไทย
ยก็บ่ว่าเจ้าของอันเฒ่าแล้วนะแม่สู
นี่
<laughs> เอ้ย นวด อ้างแต่ว่าได้ แฟนเป็นผู้สาวส่ำน้อย
ใจเกินร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยายป้าดูทุกวัน
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งลงเวทีมาเลยค่ะ
เพิ่งลงเวทีมา
มาพี่น้อง มาเร็วได้เวลากินแล้ว มา เดี๋ยว
ไข่กระทะแบบไม่ใส่หม้อนะทุกคน พิเศษมากนะ
หึ
ไข่กระทะแบบบ่ใส่หม้อ
ไม่อยาก
ไข่กระทะแบบบ่ใส่หม้อ
ให้กระทะแบบกระทะ
ไข่กระทะคือสิใส่หม้อ
<laughs> กวนกินเลย เดี๋ยวเฮ้ยหยุด
ปุกอุ้ย
เธอไม่ได้สั่ง
ตามมาด้วยขนมปัง นี่ไง ปังยวนมันเป็นที่รักของเราได้เวลากินแล้วไปได้ ฮ้อนๆโอ้ยฮ้อนดีฮ้อนโอ้
มัน หอหอหอ ฮ่าฮ่า
อืม
ฮ่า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 
กรอบปะครับ เอาด้วย
บี
อะไรบู
บี กูบอกให้มึงบีสู้กิน
<laughs>
ยำเอ้ย
อืม มื้อเช้านั้นสำคัญ มันก็สำคัญทุกมื้อ <laughs> อือหือ
มื้อเธอไม่ตื่นนะสำคัญกว่า
แบบ แตกต่างจากหม้องอื่นอีหลี
บ่คือกันนะ
รสชาติเอยไส้ข้างในเอย คือไปกินแต่ละหม้องก็รสชาติก็ ที่เป็นแบบเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่เนาะ
แนะนำเลยครับเลยสี่แยก ไฟแดง สถานีตำรวจมา คันเรามาจากอันเมืองเลยเราเลี้ยวขวาสี่แยกใหญ่ก่อน ก่อนเข้าวังสะพุง
อยู่ตรงข้ามกับร้านเจ๊หน่อยไก่สด ชื่อว่าร้านด้านย่า
อยู่ไอ้ติดตลาดสด
บรรยากาศร้านก็คือ เป็นใต้ถุนบ้านไม้ใต้ถุนสูงข้างล่าง
เชียงคาน มาเมืองเชียงคานลมหนาวผ่าน
เหลือข้าวเปียกเส้น ก็เลยสิอิ่มส่วนข้าวเปียกเส้น <laughs> เลิศแฮง
สวัสดีครับพี่น้องอาแนว วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ร้าน
กรุณาอ่านป้ายชื่อร้านด้วยค่ะ
กรุณาทำการบ้านมาก่อน
คุณย่า
กรุณาทำการบ้านก่อนถ่ายคลิป
ใส่เพิ่นสิมีหอมใหญ่พร้อม
เพิ่นสิผัดใส่กันก่อนเนาะ
เอาอย่างนี้เขามีทิชชู่
เขาเรียกว่าอาหาร ออเดิร์ฟ
กระดาษบวชซึกไหม
เลย ไม่ มันหายไปไหนเร็วขนาดนั้น
อร่อย
เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ
ผู้ใดนี่สู้ สู้ล้างหน้าออกแล้วสู้จื่อเจ้าของได้บ่
บ่แล้ว
<laughs> เจ้าของยังจื่อเจ้าของบ่ได้
ตอนแต่งหน้าผุนจื้อเจ้าของบ่ได้
อืม
บ่
หาบอก
อันนี้ไข่กระทะนะครับ
เดี๋ยวเรารอข้าวเปียกเส้นกัน
อันนี้เรารอ
ต่อด้วยไข่กระทะ ของแน่จะเป็นแบบไข่บ่สุก เพราะว่าชอบแบบ
โอ้ยไข่
ไข่เยิ้ม
ยังมะตูม
ๆใช่ชอบแบบเนี้ย ของเหลืองแบบไข่สุกบ่
ไป ก็ พอเหมิมเนี่ย
ของไอวี่สุก อืม
เอาแล้
โอ้ทุ่มระวังค่ะ
ว
ตัวร้อน <laughs> โอ้โห
ปลา
นี่มันคือ the best ว้าว ต่อด้วยข้าวเปียกเส้น บ้านคอยเอิ้นข้าวเปียกเส้นเด้
บ้านเขาเอิ้น ก๋วยเตี๋ยว
บ้านเขาเอื้อน
อืม อืม
บ้านเขาเอื้อนข่อยมากิน
อืมพี่น้อง มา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 กินข้าวเช้านำกัน
บ้านเขาเอิ้นก๋วยจั๊บอุบลทำเสียงสู้
มา ลุยกันเลย
อร่อยมาก
เริ่มต้นจากการกินหอมเจียว มันหอน ซุปหวานหอมแห้ง
เราจะทำเสียงประกอบในการกินนะฮะ
มาทดสอบเส้นว่าเหนียวนุ่มไหม ฮ้อน
เสียงประกอบการกินนะ
ความสว่าง ความสว่าง
สัวครับ เสียงปากแบบ มุ่มม่ามเกิน
ไม่ต้องปรุงเลย
เส้นเหนียวนุ่ม
มันแซ่บเลย
แซ่บเลยแซ่บบางสะพง
แซ่บบางสะพงแล้วก็แซ่บเลย
อืมแบบ
แซ่บมาก
อร่อยมากแม่
นัว
แม่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
5 ปีแล้ว
อืม5-6 ปี
ผมเคยมากินอยู่
อ๋อ
อ๋อ ป้าชีวิตในวัยเกษียณ เป็นอย่างที่ นุกนาน
มีความสุข
เรียบง่าย
ทำแล้วก็มีความสุข
อ๋อ เปิดทุกวันเหรอคะแม่ ยกเว้นวันที่ไม่เปิดนะคะ <laughs> เปิดทุกวันเปิดทุกวันยกเว้นวันที่ไม่เปิด
ไม่มีวันหยุด
อืม
นักขัตฤกษ์
ไม่มีวันหยุด
มาวังสะพุงพี่น้องต้องมาลอง
แม้แต่เสาร์อาทิ
ร้านนี้ ร้านบ้านย่า
ตย์
แล้วก็มี
ตั้งแต่เปิดมา
โอวัลตินร้อนด้วย
ร้องเพลงใส่พาข้าวพาน
มาพี่น้อง
เป็นอย่าง